สวัสดีครับผมวันนี้ วันอาทิตย์ครับผมเข้าทำงาน พอดีอยู่ว่างๆหงุดหงิดเดินหามิมไปเจอมิมหนึ่งลังครับลังเล็ก แต่ จำคลิปก่อนได้ไหมครับที่ผมตีผึ้งโพรงนะครับมีผึ้งโพรงมาอยู่ที่เก่านะครับแต่จะใช้ได้หรือไม่ได้ยังไม่รู้เดี๋ยวต้องเอาควันเป่าใส่ดู
หล่น ถ้ามีน้ำก็เอา
นี่ครับไอ้เจ้าตัวเล็กมาอยู่เป็นเพื่อน
สวัสดีครับ
นะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวผมเอากรรไกรก่อนไปตีลังเล็กวันนี้ไม่ได้ ใส่ชุดอะไรมาผมใส่แขนสั้นครับเห็นไหมครับ
หรือเท่นถอดเสื้อ
<laughs> ไปเดี๋ยวขอดูผึ้งก่อนว่าจะใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ
โอ้ โอ้เดี๋ยวหัว
เอาตัวเดียวพอ ไปครับผม
ผมวันตีพึ่งขายรังอะ
นุ่งเกงขาสั้นครับโทษนะครับที่ถ่ายไปข้างล่าง
เหมือนกัน ผมอาจจะแก้ขายาว
นะครับ ไปไปดูครับ
ตา
ทำงานจริงครับวันนี้
ไม่มีใครมา
ทั้งอาทิตย์เลย ไม่ได้ ออกหามิมนะครับเลยหงุดหงิด เดินดูมิมกันข้างขนส่งเหอะไอ้หนู
เจอสองลัง
เลยก็ไปเจอ
พึ่งโพงกับมิม
มิม นะครับลังไม่โต นะครับแล้วก็
หนูปล่อยเลยหนูปล่อยทั้งหลายตัวเลย
ดู ไปดูผึ้งโพรงที่เก่าอยู่ครับมามาอยู่ใหม่
มันเพิ่งมาเกาะใหม่
แต่จะใช้ได้หรือเปล่ายังไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปดูครับผม
มันเพิ่งมาเกาะใหม่เนาะหัวเนาะ
ไปครับ อ่าตอนนี้เราก็เดินมาถึงมิมนะครับ จำได้ไหมครับที่ว่าผมหารุ่นก่อนนะครับที่ว่า
สองลังคู่
<laughs> สองรังคู่ครับเนี่ยตรงนี้ครับที่ผมตีกันที่อยู่ที่ตีตรงนี้รังครับแล้วก็ตีข้างล่างรังที่อ่อนขาวครับ
มันย้าย มันย้ายมานี่ แล้วมันย้ายมานี่กัน
รังอ่ะ แต่มิมอยู่นู่นนะครับ
เพราะว่าอุ้ย
มาดูที่เก่า ไม่ไปไหนครับผม
โอนโย
ไปเดี๋ยวไปดูมิมเลยครับ
โอนโย โอนโย
รังไม่โตครับผม
วันนั้นได้
ก็กลัว ช่องจะเหงาเลยทำเมื่อวานไป ตีผึ้งกับพี่พานมังกรมากับพี่แปะนะครับผมเลยวันนี้หงุดหงิด ออกหามิ้นดีกว่า ไม่ใช่ออกหาเดินดู ก็มาเจอครับนี่ครับผมรังไม่ใหญ่ครับ เนี่ย
แต่หัวน้ำใหญ่ แล้วนะ
เดี๋ยวให้ดูครับผม แต่หัวน้ำโตดีครับผม นี่ครับมิ้ม เห็นไหมครับอันนี้ผม ถ่ายสันมันครับผม <laughs> ไปเดี๋ยวผมขอลนดูก่อนนะครับ เอาออกมาแล้ว ร้องว่าเลย <laughs> ดูครับ น้ำไม่มีเลย
เดี๋ยวไปกิน
น้ำมีอยู่หน่อยเดียวครับผม พอเห็นปั๊บว่าเลยร้อง
เอาไปกิน
<laughs> ไอตัวเล็กก็ไม่ค่อยกินด้วยตัวอ่อนจะกินแต่น้ำ
เฮ้ยหนูชอบกิน
ครับ
ตัวอ่อน
ก็
เอาไปย่าง
เนาะทำกันไปคลิป ไม่รู้จะ อยู่ว่างๆครับเข้าเวรไม่ได้ไปไหนด้วยครับเข้า เพราะว่าไปไหนไม่ได้ใครอยู่เวรนี่ไปไหนไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวนายมาเห็นจะโดนเข้านะครับไปเดี๋ยวไปดูผึ้งโพรงครับผม
เขาไม่ให้ออกไปไหนยกเว้น
ที่ผมเจอไว้อ่ะไอ้หนูถือไป
แล้วหนูต้องมา
ไปครับไปดูผึ้งโพรงครับ อ่าเนี่ยครับจำได้ไหมครับ ที่ ไอ้ตัวเจ้าตัวเล็กนั่งกินน้ำหวานตรงเนี้ยแต่ เขาโค่นต้น ช้ำฉาไปแล้วครับ คือเนี่ยเขาทำใหม่หมดเลยครับเนี่ย เขา จะทำอะไรเขาก็ไม่รู้ครับ เอาสเตียนหมดเลย นะครับ เนี่ยผึ้งโพรงที่ผมยกแผ่นน่ะมันที่มันเป็นแผ่นเหล็กนะครับที่ผมยกกันแอดแอดที่ได้ผึ้งมา สามสี่ชั้นนั่นน่ะ คลิปก่อนนะครับเนี่ยครับที่ไอ้ตัวเล็กกิน กินน้ำหวานตรงเนี้ยครับที่หลังมือบวมอ่ะ <laughs> เข้าไปดูได้เลยครับที่โดนมิ้มต่อยมารุ่นนั้นนะครับหลังมือบวมเนี่ยที่นั่งกินตรงเนี้ยครับ
เออใช่
ตรงที่เขานั่งเนี่ยครับ
ยาลอยลอยยังอยู่เลย
ไปเดี๋ยวไปดูผึ้งโพรง เนี่ยครับจำได้ยังครับ ไม่ย้ายเลยครับผม ไปครับไปดูครับผม <laughs> แต่มี แย่เลย พอเห็นน้ำหวานลองว่าเลย เออ เนี่ยครับ นี่ตัวผึ้ง บินเข้าบินออกบินเข้าบินออกครับผม แต่รังจะใช้ได้ยังยังไม่รู้นะครับ ถ้าใช้ได้ก็เอาถ้ายังใช้ไม่ได้ก็ปล่อยไว้ก่อนครับผม นะครับเดี๋ยวผมขอลนดูแป๊บ สรุปว่ายังอ่อนครับผมชั้นยังเล็กอยู่เลยเห็นไหมครับ ก็ ยังเล็กจริงๆครับนี่ครับยังเอาไม่ได้แต่หลายชั้นเลยครับ
มีน้ำหน่อย
เดี๋ยวรอให้ใช้ได้ก่อนผมจะมาเอาครับ
มีน้ำหน่อยเดียว
มีเริ่มมีน้ำหยอดน้ำแล้วครับผม
มีเกสร
นี่ นี่รอยรังเก่ามันนะครับนี่นี่จะสร้างใหม่ขึ้นมาอีกแล้วครับเดี๋ยวปล่อยไว้เลยครับผม
มันก็ได้
อันนี้ ตรงเนี้ยผมเห็นมันมาอยู่ประจำนะครับ
อุ้ย
แล้วก็ต่อยหน้าแหกเลยมึงไม่ได้รู้เรื่องเลย ห้าวจัง มึงได้ยินมันขู่ไหมน่ะ อ่ะไปครับ ตำรวจให้ไปตีอยู่ในกล่องไอ้นี่ ตู้ลำโพงยังไม่ได้ไปตีให้เขาเลย
ลำโพง
เป็นคาแคร์ล้างรถครับ คาแคร์ล้างรถอะ แต่ยังไม่ได้ไปตีเขาอยู่ในตู้ลำโพงครับผมเขาให้ไปตียังเลยยังไม่มีเวลาครับผม ไปครับปล่อยปล่อยไว้ก่อน รอให้ใช้ได้เดี๋ยวมาเอาครับผม เดี๋ยวได้ดูคลิปครับ ไปครับ ไป
พรุ่งนี้ก็เอาได้
บ้าที่พรุ่งนี้เอาได้มันยาอ่อนแล้ว วันเดียว
เอาสักแปดวันนะได้ไหม
เดี๋ยวเที่ยวมาดูเอา ว่าแต่มันเริ่มสร้างชั้นใหม่อีกแล้วน่ะ ปล่อยไว้นานๆเลย
เห็นสีขาวเลยอ่ะ
อืมปล่อยไว้นานๆได้ใช้ได้
โอ้
อ่ะไปครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้เลยครับผม ก็ไม่มีอะไรมากเนาะทำคลิปไปดูเฉยๆ <laughs> เอาดู ไม่ โอ้โห เอาไปกินครับ กินดีกว่า <laughs> ก็ขายไม่ได้ หลังจะขาดอยู่แล้ว
กินโชว์กิน กินโชว์ดิ กินโชว์ดิ
มา
โอ้
หนูกินน้ำสิ พ่อกินตัวอ่อน